สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ผมสิพาหาอยู่หากินครับ ยามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ครับ เหยื่อเขียดครับ บ่ถืกครับ หลังแรกครับ นี่ครับ หมายของเรา ลำห้วยธรรมชาติแล้วครับ นี่ครับ เบ็ดผมมาผมใส่ไว้นี่นะครับ หลังหนึ่งบ่เห็นเลยครับ ใส่สิถอนแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาก็สวบดีอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่เห็นนั่นเลยครับ บ่เห็นเบ็ดเลยครับหลังนั้น หลังที่สองครับ ยังดิ้นอยู่ครับพี่น้อง บ่มีเลยครับ บ่กินแห้วบ่ครับพี่น้องมัน นี่ครับ ไม้ของเรา ย่านกินแห้วอยู่ครับ เพราะว่าไม้นี่ผมเคยมาใส่เทื่อหนึ่งแล้วครับนี่พี่น้อง เคยมาใส่เทื่อหนึ่งแล้วครับ ได้สามตัวเนาะครับ เบ็ด 15 หลังครับ ที่ผมมาใส่แถวนี้ก็ 15 หลังครับ หลังครับ โอ้ หลังนี้โดนครับ โดนครับ โดน หลังนี้ นี่ครับ โดนครับ ใส่งามอยู่ครับ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ เลยครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ตะเว็นก็เริ่มขึ้นนะครับ โอ้ เสียดายครับ หลังนั้นบ่เห็นเลยครับ ถอนไปเลยครับ โอ้ หลังนี้ดึงเข้ามาในป่าเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ คันเบ็ดดูพี่ ดึงเข้ามาในป่าเลยครับ มีตัวบ่เนาะครับ โอ้ มันหลุดมาครับพี่น้อง มันหลุดบ่ครับ โอ้ หลุดครับ หลุดครับผม หลังนี้หลุด โอ้ เบ็ดมันดวงน้อยครับ การใส่เบ็ดเขียดต้องดวงใหญ่แหน่จักหน่อยครับผม ดวงน้อยหลายก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ หลุด ที่กับปลากัดแล้วบ่ติดครับ เพราะว่าเบ็ดมันดวงน้อยครับ ครับ หลังหนึ่งบ่ถืกครับ ฮอยกินเหยื่ออยู่ครับ แต่ว่าบ่มีปลาโดนครับ เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ย บ่ได้ตัวเดียวบ่เนาะครับพี่น้องเอ้ย เบ็ด 15 หลัง ว่ามันใส่ไว้นี่นะครับ หลังหนึ่ง เบ็ดบ่เห็นอีกแล้วครับ โอ้ พี้ครับ ติดอยู่พี้ ผมมองเบ็ดครับ นี่ครับ ติดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ใส่แต้มที่สองเขาครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ ล้างน้ำกัน ดูน้ำกันต่อไปครับ นี่ปลา มันสิได้จักแต้มครับ ติดเหยื่อเขียดเฮา หลังนี้บ่ถืกครับ ครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ นำกันครับ ลุ้นพร้อมๆ กันเลยครับ <laughs> กับมาใส่ครับ เหมือนในลุ้นคือกันแหละครับ ลุ้นเป็นนำกันเลยครับ ได้สองแต้มแล้วครับ มีบ่โดนครับ เขียดยังดิ้น ดิ้นอยู่ครับ ว่าหมายนี่ผมมาใส่เทื่อหนึ่งแล้วครับ มาย่ำมึง <coughs> สิยังมีโตบ่ครับ ถืกครับ โอ้ บ่ได้สองแต้มนี่บ่เนาะ ปลาก็มีอยู่พี่น้อง บ่กินครับ เพราะว่าเขามาใส่ย่ำอีกเทื่อนึง ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ แล้วเบ็ดผมก็ดวงน้อยครับ ว่าเบ็ดผมเฮ็ดไว้ ว่าจะไปใส่เหยื่อไอ้นั่นครับ เหยื่อแมงเม่าเนาะครับ แมงจีซ้อนเนาะครับ มานี่ได้เหยื่อเขียดมา ผมเลยเหยื่อเขียดมาใส่ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ หลังนึงใส่ไว้นี่แหละครับ โอ้ งูครับพี่น้อง งูครับ งูแล่นลงไปนี่ครับ มันติดเบ็ดบ่ครับ <laughs> เนี่ยครับ โอ้ มันงูถืกเบ็ดวะครับพี่น้อง งูคือปลาครับ เหยื่อเขียด โอ้ ได้บ่ได้เห็นตัวซ้ำครับพี่น้อง ไปซ้ำครับ โอ้ โอ้ หมานปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ ไม่ได้เห็นตัวเลยครับ ผมนึกว่ามันงูคือหยังวะ มากินเบ็ดเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ เหลืออยู่สี่หลังนี่แหละครับ เหยื่อเขียดถ้าเป็นหน้าฝนก็เสี่ยงกับงูได้แหละครับ แต่ว่าหน้านี้หน้าแล้งงูมันจะบ่ค่อยกินเบ็ดครับ มาเบิ่งนี่ครับ หนองติดกันอยู่นี่แหละครับ มาใส่ เหลืออยู่ประมาณสี่หลังนะครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้องต่อไปสักก่อนครับ นี่ครับ เจอเหยื่อหายครับ โอ้ ประมาณแล้วครับมื้อนี้ เบ็ดดวงน้อยครับ เบ็ดดวงน้อย เฮาใส่เหยื่อเขียดมันมักจะเหยื่อหลอนแบบนี้แหละครับ นี่ก็หลอนคือกันครับ บ่มีเหยื่อ เหยื่อหายครับ เหยื่อหาย แต่บ่มีตัวครับ เหยื่อยังอยู่ครับ ก็ถืกครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เอ้ย ได้สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย สองแต้มครับ นี่ครับ สองแต้มนี่นะครับ <laughs> สองแต้มครับ สรุปมื้อนี้ครับ ได้สองแต้มครับ หมายเก่าครับ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอ เกี่ยวกับดวงเบ็ดเนาะครับ ใส่ลักษณะใดเนาะครับ เบ็ดดวงขนาดนี้ใส่เหยื่อขนาดใดเนาะครับ ในคลิปจะอธิบายไปเรื่อยๆครับ ในการใส่เบ็ดครับ ปลาก็มีอยู่ดอกครับ แต่ว่ายังบ่กินเหยื่อครับ สงสัยสิต้องหาเหยื่อใหม่มาทดลองเบิ่งแหละครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม